สวัสดีค่ะทุกคนที่สวิสเนี่ยก็มีอาหารเสริมที่เป็นแบบคอลลาเจนผงขายด้วยนะ ก็แบบ Amazing มาก วันนี้เนี่ยก็เลยจะมาโชว์ให้ดูว่ายี่ห้อที่ผมเลือกซื้อคืออะไรนะคะ เผื่อใครที่อยู่สวิสเนี่ยจะสามารถซื้อได้นะแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่าการเลือกทานคอลลาเจนเนี่ยเป็นยังไงนะคะหมอแพทย์เฉพาะทางผิวหนังสวัสดีค่ะ ให้คำแนะนำในการเลือกใช้สกินแคร์แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆในการดูแลความสวยความงาม ทุกเรื่องเกี่ยวกับหน้าปรึกษาหมออุ้มค่ะ วันนี้นะคะก็มาทักทายกันจากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ ก็เป็นช่วงที่ผมแบบมาพักผ่อนนะแล้วก็มาสกี เมื่อกี้เนี่ยเราก็พากันไปเที่ยวบนเขามาแล้วเนาะอันนี้เนี่ยเราก็กลับมาที่ห้องเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตามสัญญานะคะว่าผมจะต้องแบบไปช้อปปิ้งแล้วก็ไปเลือกดูว่ามีอะไรน่าสนใจจากสวิสบ้างนะคะ ก็แน่นอนค่ะที่ผม Amazing มากก็คือว่าเฮ้ยมีคอลลาเจนขายด้วยอะแล้วก็มีหลายยี่ห้อเลยนะแบบ Made in Switzerland แล้วก็เลือกมาอยู่ 2 ยี่ห้อ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะเอามาให้ดูว่าทำไมผมถึงเลือกมานะคะ แล้วก็แน่นอนเราจะมาลองชงแล้วก็ลองชิมกันด้วยว่า <laughs> ทานได้หรือเปล่านะคะใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันนิดนึงนะคะ ก็มาคิดว่าตอนนี้ประเทศไทยก็น่าจะแบบดึกมากเนาะ18 19 20 21 22 23น่าจะประมาณ5ทุ่มแล้วใช่ไหมคะ หัวหน้าห้องนอนดึกเหมือนเดิมเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็สวัสดีกันนะคะคุณสวัสดีค่ะคุณกุณทลี คุณชาชยานะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกัน ช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องเห็นหนุ่มใส่แว่นนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะ ก็ไม่อยากทำให้ <laughs> ทุกคนตกใจนะคะ ก็แบบใส่แว่นนิดนึงนะคะ ตาเป็นอย่างไรบ้างคะ <laughs> ขอให้ไวๆ ขอบคุณมากค่ะ มันก็แบบว่าก็ประมาณหนึ่งนะ แต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไร แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเวลาถ้าเราแบบมีพวกฟกช้ำดำเขียวอะไรพวกนี้เราควรจะดูแลตัวเองยังไงนะคะผมก็แบบพอมีเนื่องจากว่าสกีเนาะแล้วก็ไปกระแทกแว่นมากระแทกหน้านะคะ ก็เลยทำให้มีรอยช้ำนิดนึง เราก็ไปหาหยูกยาอะไรเงี้ยมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแชร์ให้ทุกคนฟัง แต่วันนี้เนี่ย เราดูคอลลาเจนกัน นะคะ ก็ สำหรับคอลลาเจนเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าการเลือกทานคอลลาเจนเนี่ยนะคะ เราสามารถทานได้ทุกแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนสายยาว ไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์นะคะ ถ้าเกิดใครได้ยินเนาะ hydrolysate อะไรเงี้ยก็ได้ ก็ต้องบอกว่าคอลลาเจนนะคะก็คือสายของโปรตีนที่มันมาต่อกันแล้วก็ยาวแบบนี้ คอลลาเจนเนี่ยมีหลาย type มาก type 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แบบเยอะมาก type 17 อะไรเงี้ยก็มีนะ ก็ต้องบอกว่าหมอผิวหนังเนี่ยเราก็เป็น หมอสาขาหนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญด้านคอลลาเจนนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก็จะต้องบอกทุกคนว่าการที่เราทานคอลลาเจนเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเป็นคอลลาเจนเลยนะ แล้วก็ไปอยู่ที่ผิวเลยนะ อันเนี้ยไม่ใช่นะคะ เป็นความเข้าใจที่ผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเปลี่ยนความเข้าใจกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณขวัญทิพย์นะคะ จาก North Carolina USA สวัสดีค่ะ คุณอนันดานะคะ คุณลูชีสวัสดีค่ะ คุณอุไร อากาศดีใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ มา เราก็มาดูกันในอันถัดไป อาจจะเห็นของที่แบบสะท้อนอยู่ในแว่นนะรกนิดนึง อ่ะก็ คอลลาเจนนะคะอย่างที่เล่าให้ฟังว่ามันเป็นสายโปรตีนสายยาวการกำเนิดคอลลาเจนได้เนี่ยจะต้องประกอบด้วย ตัว โปรตีนแน่นอนนะคะโปรตีนที่เอาไปสร้างสายคอลลาเจนเนี่ยนะคะมันจะเป็น amino acid ที่เรียกว่า essential amino acid essential amino acid คืออะไรก็คือ amino acid หรือว่าโปรตีนตัวที่เล็กที่สุดนะคะที่ร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถสร้างเองได้ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทานจากอาหารเข้าไป พอเราทานจากอาหารเนี่ยมันก็เหมือนกับ สมมุติว่าเวลาเรากินอาหารมันอาจจะมีหลายอย่างถูกไหมคะ ถ้าเราจะร่างกายเราจะสร้างคอลลาเจนเนี่ยเหมือนกับเราจะผัดกะเพราอ่ะมันก็จะต้องเลือกให้ถูกนะเราจะต้องเลือกหมูอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็จะต้องเลือกใบกะเพราเราไม่สามารถไปเลือกใบแมงลักหรือว่าผักชีอะไรอย่างเงี้ยแทนได้นึกออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทานตัวคอลลาเจนหรือว่าเปปไทด์ที่ถูกต้องตัว amino acid ที่ถูกต้องเข้าไป มันก็จะมี สายยาวของคอลลาเจนเลยเนาะแล้วก็ มีแบบที่สั้นลงมาก็คือมี amino acid 3ตัวเขาก็เรียกไตรเปปไทด์ถ้ามี amino acid 2ตัวเขาก็เรียกไดเปปไทด์นั่นเองนะคะเขาก็เคลมว่าถ้าเกิดยิ่งตัวเล็กเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดูดซึมดีถามว่าใช่ไหมจริงไหม ก็คิดว่าน่าจะจริงเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยไม่ต้องย่อยให้เป็นอันเล็กๆนะคะมันเป็นอันเล็กอยู่แล้วมันก็ดูดซึมได้ง่ายนะคะ ประมาณนี้ แพทย์มาซูริกวันไหน <laughs> อยากเลี้ยงอาหารเย็นที่บ้านเสียดายไม่ได้ไปซูริกแล้วเดี๋ยวผมจะไปโลซานแล้วก็ข้ามไปฝรั่งเศสค่ะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาบ่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าเพื่อนสนิทเนี่ยผมเป็นต้องเรียกว่าเป็นคนสวิสแล้วนะแต่งงานกับ คนสวิสแล้วก็อยู่ที่นี่มา16ปีแล้วอะเร็วมากจนลูกแบบโตเป็นสาวแล้วเพื่อนสาวยังแบบ <laughs> ยังไม่ได้แต่งงานอะไรอย่างงี้ ก็สวัสดีค่ะคุณออนจากสวีเดนอยู่ใกล้ๆกันช่วงนี้นะคะ อ่ะมา เราก็จะมาดูกันนะคะเมื่อกี้นี่อมเล่าให้ฟังแล้วเนาะ คราวนี้เนี่ยคอลลาเจนในประเทศไทยเนี่ยมันก็แบบมีเยอะมากนะทุกคน ก่อนที่ทุกคนจะซื้อคอลลาเจนเนี่ยเราจะต้องมีความเข้าใจและจำให้ได้ว่ามีหนึ่งอย่างก็คือปริมาณที่จะทานจะต้องเพียงพอเหมือนที่อุ้มเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะต้องทาน วิตามินซี 2,000 มิลลิกรัมถึงจะช่วยผิวได้นะ ถ้าเกิดเราทานน้อยกว่านั้นเนี่ยมันก็ไม่มาถึงผิวเราอวัยวะอื่นเนี่ยเอาไปใช้กันก่อนนะคะเหมือนกันคอลลาเจนจะต้องทานให้เพียงพอปริมาณที่ทุกคนจะต้องจำเอาไว้นะคะก็คือ 5 ถึง 10 กรัม ฟังชัดๆนะคะ 5 ถึง 10 กรัม กรัมนะ ไม่ใช่มิลลิกรัม ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราแปลงเป็นมิลลิกรัมเนี่ยก็คือ 5,000 ถึง 10,000 มิลลิกรัมนั่นเองนะคะ อันเนี้ยเราถึงจะได้ประโยชน์จากการทานคอลลาเจน เขาก็มีงานวิจัยเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น review article เลย ว่าไม่ว่าเราจะทานคอลลาเจนที่จะเป็นแบบไตรเปปไทด์ไดเปปไทด์หรือว่าเป็นคอลลาเจนสายยาวเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่ให้ประโยชน์กับผิวเราทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชุ่มชื้นผิว ความยืดหยุ่นผิว ริ้วรอยก็คือน่าจะแบบได้เพิ่มมาจาก 2 อันนี้นี่แหละนะคะ แล้วก็การที่จะทานได้ประโยชน์เนี่ยเขาก็ดูแล้วเนี่ยประมาณ 5 กรัมอย่างน้อย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ 10 กรัมไปเลยนะคะ ก็ถือว่าได้เพียงพอ การทานคอลลาเจนจะอ้วนไหม ก็เป็นคำถามหนึ่งที่น่าสนใจ ใครอยากรู้ก็คอมเมนต์มาค่ะ ไหนดูซิ อู้คนเข้ามาเยอะเลย เกือบ 300 คนแล้วเนาะ ถึงแม้จะดึกมาก ดีใจสวัสดีค่ะ คุณลัดดา มาลองดู การที่เราทานคอลลาเจนนะคะ เนื่องจากมันเป็นโปรตีนเนาะ ก็คือเหมือนเราทานโปรตีนนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราแค่ทานโปรตีนอันที่มันสามารถเอาไปสร้างเป็นคอลลาเจนได้ แค่นั้นเองนะคะ คอลลาเจนในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมาก เราจะทานยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องดูปริมาณให้เหมาะสม ยี่ห้อที่ผมทานอยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็ 10 กรัมเลย รสชาติโอเค เอาที่ปริมาณถูกต้อง เอาที่เราทานได้ทุกวัน <laughs> ถ้าซื้อมาแล้วแบบเฮ้ยคาวกินไม่ไหวอะไรเงี้ยก็ไม่คุ้มนะคะ เราก็ซื้ออันที่เราทานได้ง่าย สำหรับอายุ 60 ต้องทานเนี่ยแหละค่ะ 5-10 กรัมเหมือนกัน อ๋อใช่แล้วมีคอลลาเจนอีกอันนึงที่สำคัญนะคะ ก็คือ คนที่อายุน้อยหน่อย <laughs> อาจจะไม่ค่อยเห็นผลชัดเจนเท่าไหร่ ต้องเป็นคนที่อายุมากนิดนึงนะคะ 40 ปีขึ้นไป หรือว่าวัย menopause หรือว่าวัยทองเนี่ย ก็จะเห็นผลที่ค่อนข้างชัดเจน ก็จะคุ้ม ดังนั้นเนี่ย ใครที่อายุ 40 ปีขึ้นไปนะคะ ผมก็ recommend หมดเลย ใครที่ดูแลออนไลน์กลุ่มนะคะ อายุ 40 ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะแนะนำให้ทานคอลลาเจนเหมือนกัน เพียงแต่ว่าอาจจะเลือกยี่ห้อหน่อย เอายี่ห้อที่เราแบบทานได้บ่อยๆ คราวนี้เนี่ย ควรจะทานคอลลาเจนเวลาไหน จริงๆแล้วเราทานได้ทุกเมื่อเลย มันเหมือนเรากินโปรตีนอะเหมือนเราจะกินลูกชิ้นไม้หนึ่ง จะทานเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เขาก็แบบว่าให้ดูดซึมดีสุดก็ตอนท้องว่างนะคะถามว่าสำหรับอุ๋มเองเนี่ยทานช่วงไหน อุ๋มอาจจะทานช่วงบ่ายๆนิดนึง เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยมีวิตามินซีแบบเม็ดฟูไปแล้วนะคะ เราไม่สามารถทานน้ำปริมาณเยอะมากได้ เพราะเดี๋ยวแบบจะปวดฉี่เยอะเกินไปนะคะ แต่ว่าอุ๋มมาทานช่วงบ่าย เป็นช่วงที่แบบเราอาจจะแบบรู้สึกอยากกินขนมอะพอเรารู้สึกอยากกินขนมแล้วเราดื่มคอลลาเจนที่มันเป็นของอุ๋มมันเป็นรสองุ่น ก็จะทำให้เราอยากของหวานเนี่ยลดลงนะคะ ก็เหมือนลดการทานของหวานของเราด้วยนะ อันนี้ก็เป็นส่วนตัวที่อยากจะแชร์นะคะ คอลลาเจน แบบนี้อะไรนะคอลลาเจนแบบเป็นเม็ดดีไหมคะ อุ๋มอยากตอบทุกคนนะคะคอลลาเจนแบบเป็นเม็ดเนี่ยอุ๋มก็ต้องบอกว่าเม็ดน่ะเม็ดยาที่ใหญ่ที่สุดที่คนเราสามารถกลืนลงได้แบบไม่ลำบากนะคะก็จะอยู่ที่เม็ดละ1กรัม ดังนั้นเนี่ยถ้าใครทานคอลลาเจนแบบเม็ดอยู่ให้เช็คเลยว่า1เม็ดของเราเนี่ยมีคอลลาเจนปริมาณเท่าไหร่สมมุติว่ามี1กรัมเราก็ต้องทานเท่าไหร่คะ5เม็ดหรือจะให้ดีทานเท่าไหร่คะ10เม็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ถามคำถามนี้กับผมเนี่ยก็จะมักจะเชียร์ว่าทานแบบผงเหอะมันง่ายกับชีวิตมากกว่านะจะยี่ห้ออะไรก็ได้ก็ลองไปเช็คกันดูนะคะ ก็ ไม่ว่ากันแต่คราวนี้เนี่ยยี่ห้อของสวิสที่แบบเลือกซื้อมาเนี่ยราคาไม่ได้ถูกเลยทุกคนนี่ชิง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  คอลลาเจน complex แล้วก็ plus ด้วยนะเขามีแบบหลายแบบมากเขาจะมีแบบคอลลาเจน complex ธรรมดาแต่ที่ซื้อมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าหมออุ้มเลือกของดีเสมอนะคะเราก็ต้องเลือกคอลลาเจน complex plus ก็จะมีเครื่องหมายบวกแบบนี้ แน่นอนของดีมันไม่ถูกหรอกเนอะอ่ะอันนี้ก็จะอยู่ที่กล่องนึงเนี่ยมีทั้งหมด20ซองเองนะทุกคนน้อยมาก20ซองแต่ราคาเนี่ยอยู่ที่149ฟรัง ก็อาตีกลมๆนะประมาณ150ฟรังตอนนี้ก็ประมาณ 35-36 บาทแล้วคูณง่ายๆเอาแค่30นะ กล่องนึงเนี่ย 4,500 20ซองเพราะฉะนั้นเนี่ยซองนึงก็ตก200กว่าบาทอะแพงมาก ต้องลองไหมล่ะ ต้องลองนะแต่มีความรู้สึกว่ามันเป็นคอลลาเจนซองที่แบบ ถ้าทานซองนี้แล้วเนี่ยมันแทบจะ complete ทุกอย่างเลยเดี๋ยวมาอ่านให้ฟัง อุ๊ยมีคนกินอยู่ด้วยคุณเลลาอีวาเอารีวิวมาเลยค่ะคุณหมอกำลังจะกินซองแรก ราคาไม่เบานะคะต้องรอลดราคาอ๋อ ช่วยไม่ได้อ่ะมันมาช่วงนี้เราเห็นแบบมันดีมากเลยนะเดี๋ยวเราจะลองชิมกันถ้าสมมติว่าผมทานแล้วรู้สึกอร่อยเนี่ยบอกเลยว่าต้องซื้อกลับไปเยอะแน่นอนแล้วก็ฝากเพื่อนที่สวิสแบบซื้อแล้วก็หิ้วกลับบ้านด้วยนะ ตามอุ๋มเนี่ยรับรองได้แต่ของดีแน่นอนนะคะมันก็จะเป็น20ซองแบบนี้นะทุกคน ซองเนี่ยก็ใหญ่มากนะคะซึ่ง ในซองอันนี้เนี่ยคือผมก็รีวิวแล้วแหละว่ามันมีสารอะไรบ้างอันที่1เรากินคอลลาเจนเราก็ต้องดูคอลลาเจนก่อนใช่ไหมคะว่ามันมีปริมาณเท่าไหร่ ในนี้เนี่ยคือมี 10,000 มิลลิกรัมไม่รู้เห็นไหมโฟกัสไหม ฮึดฮึด อ่ะเนี่ยค่ะบรรทัดแรกนะ 10,000 มิลลิกรัมซึ่งดีมากๆนะคะแล้วแค่นั้นไม่พอมันใส่กลูโคซามีนมาด้วยทุกคนกลูโคซามีนคืออะไรนะคะกลูโคซามีนก็คือสารที่เวลาเราอายุ40ปีขึ้นไปก็น่าทานอีกอันหนึ่งนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่จะช่วยน้ำหล่อเลี้ยงหัวเข่า ใครที่แบบมีความรู้สึกว่าเข่าฉันเริ่มไม่ค่อยดี เริ่มมีกรอบมีแกร็บเวลาเดินนะ ก็เนี่ยค่ะกลูโคซามีนเลย ซึ่งผมก็แบบว่าจากตัวเองเนี่ยมีอุบัติเหตุเข่ามาแล้วทั้งสองข้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทานกลูโคซามีนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ดังนั้นเนี่ยพออ่านแล้วแบบเฮ้ยมันดี แล้วแค่นั้นไม่พอ มันยังมีตัว astaxanthin ที่อุ่มแบบเพิ่งแนะนำให้ทุกคนทาน แล้วอุ่มก็ทานอยู่ด้วยนะคะ มี astaxanthin ถึง 4 มิลลิกรัม เมืองไทยไม่มีนะ ถ้าใครอยากได้อันนี้จริงๆ เดี๋ยวชิมก่อน เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเดี๋ยวลองชิมแล้วถ้ารอดเนี่ยนะคะ แล้วถ้าใครอยากได้เนี่ย คือสามารถ pre-order กับเพื่อนอุ่มได้ ซึ่งเขาจะไปไปมาๆแบบกรุงเทพสวิสเนี่ยปีละตั้ง 4 ครั้งนะ เดือนหน้าเขาก็จะกลับมาจาก เขาก็จะกลับมากรุงเทพ เอ๊ะ ใช่ <laughs> เขาก็จะกลับมากรุงเทพ ก็ฝากได้นะคะ แต่อาจจะปริมาณจำกัดนะ ใครอยากได้ก่อนฝากก่อน <laughs> ก็ ประมาณนั้นไม่รู้เขาจะหิ้วได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่า อันที่1นะ เขาดีตรงที่ว่ามีคอลลาเจนถึง 10 กรัมนะ เยอะมาก อันที่2มีกลูโคซามีน เหมาะสำหรับคน 40 ปีขึ้นไป <laughs> ต่อมา มี astaxanthin ถึง 4 มิลลิกรัม เยอะมาก แล้วก็มีโคเอนไซม์ Q10 ด้วย โคเอนไซม์ Q10 เนี่ยแนะนำให้ทาน 50-100 มิลลิกรัม ซึ่งในเนี้ยมี 50 ทุกคนคือแบบว่าในซองนี้แทบจะแบบ เฮ้ย complete มาก complete มากนะคะ แต่ว่าวิตามินซีต้องไปทานเพิ่มนะ มันมีไม่พอ อื่นๆเนี่ยมันก็มีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะ แต่ว่าที่มีเยอะๆที่น่าสนใจนะคะ ก็จะมี ไลโคปีนนะคะ ตัวนี้ก็เป็น antioxidant ที่ค่อนข้างดีตัวหนึ่ง มีไบโอติน 500 ไมโครกรัม มี zinc 4 มิลลิกรัม อะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างดี แต่ความจริงเขามีแบบ list ยาวมากนะ มีไลโคปีน มี lutein อะไรช่วยสายตาอีก ชิมเลยดีกว่า ไม่รอนาน <laughs> ไม่มีขาย inbox แต่ถ้าอยาก pre-order ฝากเพื่อนอุ่มก็ได้อยู่นะคะ คิดว่านางคงขนได้ไม่เกิน 5-6 กล่อง <laughs> ถ้าใครอยากได้นะคะ อุ๊ยแทงใจดำตัวนี้ก็สิไม่เป็นไรเพื่อนกัน ผมก็อายุ 40 เหมือนกัน กลิ่นมันก็ เอาลองดูลองดู มันไม่บอกอ่ะ ปัญหาคือมันไม่บอกหน้ากล่องว่ามันรสอะไรอ่ะทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าเราต้องลองก่อนว่ากินได้ไหม เราแบบมีน้ำเตรียมพร้อม เท เป็นสีส้มๆอ่ะ ในนี้เนี่ยก็คือมีวิตามินซีกระจิตกริดกระจ้อยร่อยนะคะ 180 มิลลิกรัม น้อยมาก ผู้ชาย สวัสดีค่ะ ด็อกเตอร์ ผู้ชายทานได้ค่ะ ผู้ชาย ทานได้ อุ้ย ก็ตามสภาพนะคะทุกคน ที่เห็นเลยเนี่ย กลัวกลิ่น ว่ากลิ่นมันโอเคนะ เอาชอบแว่นคุณหมอ ป้ายยาเลยนี่ มองเคลอ มองเคลอหรือมองแคลก็ไม่รู้นะ อ่านชื่อแบรนด์ผิดตลอด ก็ ที่ซื้อเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ มีความสวยอยู่ใต้แว่น <laughs> อุ๊ยมันก็แบบแอบละลายยากนะทุกคนเห็นไหมสภาพมันอะ นี่เราชงจริง โอ้โห แอบละลายยากมากทุกคน เดี๋ยวนะ <laughs> คือตอนนี้ที่มันเห็นเป็นสีส้มเนี่ยเป็นเพราะว่ามี astaxanthin นะคะ ซึ่งเยอะด้วย 4 มิลลิกรัม และ astaxanthin เนี่ยมันก็แบบไม่ค่อยในละลายในน้ำสักเท่าไหร่นะความจริง มัน ก็เลยอาจจะเดี๋ยวดิกลายเป็นละลายยากอยู่เนี่ย <laughs> สนใจค่ะคุณหมอแพงมากไหม ถ้าราคาจะไม่ผิดเกี่ยคือ148ฟรัง ก็คูณไปนะกับฟรัง โอเค ใครอยู่สวิสก็ โอ้โห คือส่วนประกอบมันดีอะทุกคนแต่เห็นไหมความเป็นก้อนนะดูดิ คอลลาเจนสวิสชอบแบบนี้ค่ะ ส่วนผสมเป็นแป้งเยอะไม่ละลายแถมแพง หอบมาจากไทยตลอด เอาจริงเหรอ แต่ว่าอันนี้แบบดูส่วนผสมดีมากเลยนะ แต่เนี้ยดูละลายยากนิดนึงทุกคน เออดูละลายยากเลย ความจริงเราต้องใส่ขวด shake แล้วแหละถ้างั้นน่ะ <laughs> อ้าวสวัสดีค่ะอ้าวสวัสดีค่ะคุณตุ้ยใช่ไหมคะ เลยไปเที่ยวเนเธอร์แลนด์อากาศดีมากๆ โหอยากไปมากเลยอ่ะ เขาบอกว่าเนเธอร์แลนด์ต้องไปกับเพื่อนสาว จะสนุกมาก เราก็อยากไปมากเลยเนี่ย ชวน the gang นิกกี้ดูอยู่ไหมอ่ะ นิกกี้ชอบเข้ามาอยู่ในไลฟ์เพื่อนสนิทผมคะ ก็เมื่อไหร่เราจะไปเที่ยวกัน โอ้โหละลายยากมาก ทำไงดีอะ โอ้โห ก็แนะนำว่าใส่ขวด shake น่าจะดีกว่านะ ถ้าเกิดใครกินโปรตีน shake อยู่แล้วอะค่ะ ออกกำลังกายหรือว่ากินเป็นอาหารเสริมอยู่แล้วคิดว่าเออต้องไปใส่โปรตีน shake อะ โอ้ไม่รอด แป๊บหนึ่งนะคะ ต้องแบบว่าขออนุญาตใช้นิ้วนิดนึง หลังบ้าเบื้องหลังเบื้องหลัง ประมาณนี้ คุณหมอต้องชงกับน้ำอุ่นเล็กน้อยค่ะ แล้วค่อยเติมน้ำปกติ <laughs> ผมก็ไม่อยากบอกเลยว่าเขินเขินว่านี่คือ tap water นะ คือน้ำก๊อกที่เนี่ยกินได้ มีผู้รู้นะคะ แนะนำว่าให้ใส่น้ำร้อนนิดนึง แต่ในความเห็นหนุ่มเนี่ยคือ ไม่ค่อยอยากให้ใส่น้ำร้อนอะเพราะว่ามันมีพวกวิตามินนี้ด้วยนะ วิตามินซี วิตามินบีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะสลายหายไปกับความร้อนได้ เฮ้ย รสชาติโอเค นี่ขนาดกินผงเลยเนี่ย ก็คือสามารถได้นะ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ น้ำร้อนน่ะไม่ค่อยแนะนำ แต่ถ้าอุ่นนิดๆก็พอไหว พวก antioxidant พวกเนี้ยค่ะ เราไม่ค่อยอยากให้เจอความร้อน เพราะว่ามันจะสลาย เอาล่ะ เอาแค่นี้แหละ เราจะลองแล้ว ถึงแม้อาจจะยังละลายไม่หมดนะคะ เพราะเรามีอีกอันหนึ่งที่อยากลองมาก มันรสช็อกโกแลตทุกคน เราจะมาลองดู โอ้ ก็โอเคนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดขวด shake เนี่ยน่าจะ work มาก อ่ะ ลองเลยทุกคน ใช่ไหม คอลลาเจนไม่ควรโดนน้ำร้อน เพราะมันเป็นโปรตีนนะ โดนของร้อนมันก็สลายไปเหมือนกัน เฮ้ย โอเคเลย กินได้ ไม่คาวเลย at all ทุกคน ไม่คาวเลย คือแบบอร่อยเลยอะ แต่เราอาจจะกินครึ่งแก้วนะ เดี๋ยวเราจะคอลลาเจนเยอะไป <laughs> ลองดูนะคะ ต่อไปเรามีอันที่2ที่แบบซื้อมาด้วย คือสารภาพเลย ที่ซื้อมาเนี่ย Beauty Collagen <laughs> คือแบบว่าโดนตกมาเพราะว่าคำว่า Beauty Collagen เลย แล้วก็มันรสช็อกโกแลต รสช็อกโกแลต เออ เจ๋งป่ะ โคตรเจ๋งเลยอ่ะ เป็นแบบรสช็อกโกแลต นี่ เราก็จะเปิดชิมนะบัดนาว <laughs> น่าสนใจมาก แต่ถามว่าส่วนผสมในนี้มันไม่แฟนซีเท่ากล่องเมื่อกี้นะ เพราะว่าเขาถามว่าเขามีคอลลาเจนเท่าไหร่ เขามี marine collagen เนี่ย 10,000 มิลลิกรัมนะ เห็นไหม คือแบบประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีน้อยกว่านั้นนะ อาจจะน้อยกว่า บางยี่ห้อเจอ 2.5 กรัมก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทาน 2 ซอง หรือบางยี่ห้อมี 5 กรัม บางยี่ห้อมี 10 กรัม 5 กรัมก็โอเคแล้วนะ ทานแบบวันละ 1 ซองโอเคแล้ว แต่เห็นไหมว่าที่สวิสเนี่ยทั้ง 2 ยี่ห้อเขาเลือก 10 กรัมหมดเลยนะคะ เรามาดูกัน อันนี้เนี่ยก็คือไม่ค่อยมีจุดเด่นอะไร มีเนี่ยแหละ มีคอลลาเจน 10 กรัม แล้วก็มีกลูโคซามีน ที่แบบช่วยหัวเข่าเหมือนกัน <laughs> สงสัยเขาจะ target คนอายุเยอะจริงๆ เห็นปะ แล้วก็มี hyaluronic acid มีโคเอนไซม์ Q10 ซึ่งน้อยกว่านี้มีแค่ 25 มิลลิกรัม แต่กล่องเมื่อกี้ 50 เลย เจ๋งนะคะ แล้วก็มีพวกอื่นๆ เล็กๆ น้อยๆ ไม่ค่อยน่าสนใจ เราชิมรสช็อกโกแลตกัน เราก็เตรียมแก้วไว้อีกแก้วหนึ่งแล้วนะคะ นี่ มาดูกันนะคะ รสช็อกโกแลต <laughs> เมืองไทยไม่มีรสนี้แน่นอน เมืองไทยชอบมีแต่รสเบอร์รี่ รสผลไม้ นี่ โอ้โห เป็นไงทุกคน <laughs> ดูน่าสนใจแต่ว่าขออนุญาตนะ เราจะแบบว่าเอาช้อนเดิมมา ก็จะประมาณนี้นะ <laughs> เหมือนจะละลายยากอยู่ดี แต่ว่าดูดิ สีแบบว่าช็อกโกแลตมาก ต้องลอง Swiss Chocolate ก็ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็ขอโทษในความแบบใส่แว่นนะ อาจจะเห็นใส่แว่นกันแบบสักระยะหนึ่งเลยนะคะ เยอะๆเลยอะ มา สวิสช็อกโกแลตนะคะ หู แต่ไม่ละลายเหมือนเดิม <laughs> คอลลาเจนที่นี่ละลายยากมาก คอลลาเจนที่นี่ละลายยากมาก นะ เรามาดูกัน รสช็อกโกแลต เราจะรอดไหมเนี่ย เอาละ หลักการทานคอลลาเจนง่ายมากนิดเดียวเนาะ 5-10 กรัม keyword วันนี้เอากลับบ้านไปหาคอลลาเจนของตัวเอง แต่ผมก็อยากนะ อยากที่จะมีแบบอะไรสักหนึ่งซองเงี้ย เทมาแล้วก็ชงๆ ละลายง่ายวงเล็บ <laughs> แล้วก็พอละ ไม่ต้องกินเม็ด จะดีมากๆ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะทุกคน อุ๋มอะเคยไปถามแล้ว คืออยากทำกินเองอะ แล้วก็ไปถามว่า แบบ ฉันสามารถใส่ทุกอย่างได้ไหมที่ฉันกินอยู่แบบ 12 เม็ดเนี่ย ลงไปในไอ้ซองๆอันเนี้ยค่ะ ก็เขาบอกว่าวิตามินอะไรที่ละลายน้ำเนี่ยเอามาใส่ได้ ละลายง่ายมาก แต่ถ้าวิตามินอะไรที่ละลายน้ำมันอ่ะ มันไม่ได้ไงคุณหมอ มันก็แยกชั้นไง <laughs> เข้าใจ อ่ะ กินยากนิดนึงใช่ไหมคะ กินกับนมอัลมอนด์หรือว่าโอ๊ตอะไรแบบนี้ได้ไหม เดี๋ยวชิมให้ก่อนนะว่ารสชาติมันเป็นอย่างไร แต่เราก็จะพอแล้วล่ะ มันละลายยากมากนะคะ แต่เราจะชิมแล้ว เดี๋ยวจะเนิ่นนานเกินไป บางทีคิดว่าเขาให้อมแล้วดื่มน้ำตามไหมนะ ไม่ใช่ มันปริมาณเยอะมาก น่าจะลำบากหน่อย เป็นก้อนๆแล้ว แป่งๆนิดนึง แต่มีความช็อกโกแลต ไม่หวาน มีความช็อกโกแลตอยู่ ก็ not bad นะ เหมือนแบบเราเอาช็อกโกแลตมาละลายน้ำแล้วให้มันใสๆนิดนึงอะค่ะ มันไม่ใช่ช็อกโกแลตข้นๆ เวลาเราแบบดื่ม hot chocolate อะไรเงี้ยไม่ใช่ แต่ก็โอเคนะ not bad ถามว่ากินทุกวันได้ไหมก็กินไหวอยู่นะ ก็โอเค วันนี้ได้วิตามินเต็มเลย <laughs> มาทาให้ดู เอาล่ะ แล้วมันก็ไปสำรวจร้านขายยาอะไรเงี้ยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามร้านขายยาต่างๆเนี่ยก็มีอาหารเสริมเหมือนกับประเทศไทยเนี่ยแหละ แต่ว่าผมว่าเขาพวกอาหารเสริมเนี่ยอาจจะไม่ได้แฟนซีเท่า ไม่แฟนซีเท่าอเมริกา เวลาไปอเมริกาทีนี่คือแบบอาหารเสริมนี่เป็น shelf เรียงกันแบบเยอะมากนะคะ แต่ว่าสวิสไม่ใช่ หรือว่าอุ้มอยู่ในเมืองเซอร์แมทเมืองเล็กๆก็ไม่รู้นะไม่ได้ไปอยู่ในเมืองหลวง แล้วก็อันอื่นๆเนี่ยก็ simple แล้วก็มีคอลลาเจนอันนี้แหละที่น่าสนใจ แล้วอีกอันนึงเนี่ยก็คือเป็นศาสตร์ homeopathy เดี๋ยววันพรุ่งนี้อุ้มจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องศาสตร์ homeopathy คืออะไรนะ เป็นการรักษาโดยใช้พวกสมุนไพรของฝรั่ง เขาเป็นยังไง แล้วก็ด้วยตาที่ช้ำอันนี้เนี่ยเราก็ homeopathy อยู่เหมือนกัน แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอะไรยังไงอย่างไรนะคะ การดูแลช้ำ ช้ำในที่นี้เนี่ยไม่ว่าจะเกิดจากรอยช้ำที่เกิดจากอะไรอะ อุบัติเหตุนะคะ หรือว่าเป็นรอยช้ำที่อาจจะเกิดจากการเราไปจิ้มเข็มใส่หน้าเราอะไรเงี้ย จริงๆเราก็รักษาให้คล้ายกัน แล้วก็ใช้ยาตัวเดียวกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาเนอะ ไม่ดึกเกินไปแล้วก็มาเล่าตามสัญญานะว่ามีอะไรที่น่าสนใจ ใครอยู่สวิสเนี่ยผมก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างดี ดีเลยนะคะ ซึ่ง กินได้ง่ายด้วย แต่ชงยากอย่างที่เห็น <laughs> ก็นะคะ ก็ลองดูตัวนั้น แล้วเดี๋ยวเราไปปารีส แล้วเดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันอีกทีนึงนะคะ แล้วเราพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ความรู้เกี่ยวกับการทานคอลลาเจนไปไม่มากก็น้อยเนาะ หรือถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับการทานคอลลาเจนเพิ่มเติมเนี่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทยอยตอบให้ในไลฟ์ทั้งต่อๆไปนะคะ วันนี้หมออุ้มแพทย์เฉพาะทางผิวหนังทุกเรื่องเกี่ยวกับหน้าปรึกษาหมออุ้มลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย